แวะมาซื้อไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ อยู่ที่ อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ร้านรัศมีไก่ย่าง ไก่ย่างไม่น่ากินมากเลยนะอันนี้เขาย่าง ไก่ย่างเขาสวนกวาง แถวนี้ก็จะมีร้านไก่ย่างเนี่ยเต็มหมดนะครับ เป็นร้อยร้อยร้านเลยนะครับ ร้านก็น่านั่งอยู่นะครับ ร่มรื่นดี มา แถวนี้แล้วต้องแวะซื้อนะครับไก่ย่างเขาสวนกวาง ถ้าไม่ได้ซื้อคือ เสียใจมาก เมียบอกแบบนั้น ของแท้เลยครับไก่ย่างเขาสวนกวาง เขาทาน้ำมัน เคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ตรงนี้นี่เองนะ ทาน้ำมันเจียวตอนย่างอย่างนี้เอง ถ้าใครผ่านมาก็แวะซื้อกันได้นะครับ การันตีความอร่อยนะครับอร่อยจริงๆครับ ไป